โอเคครับ ก็สวัสดีคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจก รีเชดของเราเองนะครับ ที่ เราปรับเองอะ เออ ก็ ถ้าไม่ใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ อ่า อันนี้คือไม่ใส่รีเชดนะ แต่ถ้าใส่ก็ประมาณนี้ นี่ฮะ สีมันจะออกขาวๆ ออกขาวๆหน่อยนะ ก็ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวจะ เอ่อ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็มาเล่นอยู่ประเทศอันนี้นะ ก็ดึกแล้วแหละ เออ ก็ประเทศนี้ก็จะมีแบบ เอ เอฟ เค ด้วย เนี่ย ก็จะประมาณนี้ สีจะออกโทนแบบสดใสหน่อย เอาไปใช้กับ fivem ก็ได้นะคะ ตัวนี้ ครับ ขอเล่นสิบหกคนนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเที่ยงคืนนะฮะ เที่ยงคืนครึ่งละ โอเคค่ะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ